สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ แปด นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงค่ะพี่น้องค่ะนะคะ พี่น้องคะเข้ามาแล้วคุณป้าหมอขอกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามด้วย ช่วงนี้ลงคลิปช้านิดหนึ่งนะพี่น้องจ๋านะทำสวนค่ะปลูกผักรดน้ำผักน้ำก็ไม่ค่อยที่จะมีนะคะ พี่น้องคะเนาะเหนื่อยนะแต่ต้องต้องต้องทำค่ะพี่น้องคะยังไงแล้วก็รอหน่อยนะคะอ่าลงให้ทุกวันนั่นแหละนะแต่แต่ก็ต้องรอนะคะ รอนิดหนึ่งนะลงให้ทุกวันเอาละค่ะใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์นะคะและใครที่นะคะทำบุญร่วมกับคุณป้าหมอมาได้โชคได้อะไรนะคะตามกำลังศรัทธารับเอาบุญกุศลกันนะคะคุณพ่อหมอทำบุญให้นะคะบ่อยๆเลยนะคะทำบุญให้กับพี่น้องในช่องบ่อยๆเลยนะคะเอาอย่างนั้นกันขอให้เจริญรุ่งเรือง มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นไม่สบายหรือเปล่าคะนะคะเออดูว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะมีความรู้สึกว่าเราจะต้องพักผ่อนละนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะในวันพรุ่งนี้ก็อย่าซนหรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาเก่าๆนะคะย้อนกลับมาให้พี่น้องวันอาทิตย์แก้ไขไปนะคะก็แก้ไปค่ะพี่น้องค่ะแก้แก้แต่ถ้าสมมติว่าแก้แล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ยนอนมันบ้างนิ่งๆบ้างนะปล่อยให้เงื่อนเวลาเป็นตัวเยียวยาบ้างนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็ระมัดระวัง จะมีเรื่องผิดใจกันนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะนะคะถ้าเป็นแบบนี้ก็นอนนิ่งอ่ะสีดามานิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวอย่าไปต่อกรกับเขานะคะพี่น้องจ๋าส่วนใครที่รอในเรื่องของการเงินก็มีเงินเข้านะในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเงินนะคะที่เราได้จากการทำงานหรือการลงทุนหรือได้จากผู้เด็กมอบให้บุตรหลานมอบให้หรือได้จากโชคลาภก็ได้นะสำหรับหนึ่งเหรียญนะคะฉะนั้นเด่นนะคะในเรื่องของการเงินค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่ ห้าและก็ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า หนึ่งค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันจันทร์นะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนคะขึ้นเดวิลระมัดระวังนะคะอ่าสองเรื่องคือการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายไม่ค่อยโอเคนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่ไม่โอเคนะคะพี่น้องจ๋านะมันไม่โอเคฉะนั้นให้ระมัดระวังเป็นอย่างดีในวันพรุ่งนี้เรื่องของการงานดีค่ะมีโปรเจกต์งานเข้านะคะพี่น้องจ๋ามีโครงการงานมีงานเข้าว่างั้นเริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะหรือบางท่านก็จะเดินทางไปหาหมอไปแก้ปัญหานะคะเอออย่างนี้ก็ได้นะสำหรับหกดาบแต่ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรพี่น้องวันจันทร์คะเราสามารถที่จะจัดการได้แก้ไขได้ด้วยดาบสวมมงกุฎเนาะใครที่เครียดเรื่องอะไรอยู่คืนนี้ก็นอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพออย่าไปกังวลนะคะพี่น้องนะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เกิดจากการคำนวณของเราเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งห้าแล้วก็ หนึ่ง หก หนึ่งห้าหนึ่งหกค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคารสำหรับพี่น้องวันอังคารก็ไม่สบายหรือเปล่าคะอ่าหัวห้อยหัวทิ่มน่ะกังวลวิตกจริตนะคะเครียดนี่ประมาณนี้ได้ด้วยนะระวังในเรื่องของสุขภาพเป็นหลักเลยนะคะส่วนเรื่องเงินดีเยี่ยมนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีเงินก้อนโตมีเงินสดๆเข้ามือลางสังหรณ์แม่นๆนะคะทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีให้เราเชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักค่ะ ส่วนพี่น้องวันอังคารบางท่านเรื่องของงานก็ยังคงยุ่งอยู่ยังคงทำงานนะส่วนใหญ่ นะคะอืม ก็งานไม่เป็นระบบนะคะงานเยอะงานยุ่งดีรุงตุงนังแล้วก็อาจจะมีความขัดแย้งกับบริวารหน่อยหนึ่งอันนี้ระมัดระวังนะคะพี่น้องจ๋า เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข นะคะเอ่อเกิดจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งสองแล้วก็เก้าห้าหนึ่งสองเก้าห้าค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะพุธกลางวันก็หมุนเงินเป็นพลวันหมุนเข้าค่ะพี่น้องค่ะหมุนได้คล่องอยู่นะคะพี่น้องนะเงินไม่สะดุดและก็งานก็ยังเด่นอยู่มีโปรเจกต์งานนะคะมีโครงการงานนะเยี่ยมการอุดมสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์บังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะพี่น้องค่ะในทุกเรื่องนะเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปใครที่เครียดเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้เครียดนะขึ้นไพ่ดีสุดเนี่ยนะคะ The World นั่นเองค่ะ ส่วนที่จะต้องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอารมณ์ อย่าอารมณ์ร้อนเหมือนเด็กๆนะคะไม่อย่างนั้นและเราจะเสียการได้นะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่านะคะจะหมุนกลับมาส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสองห้าและก็หนึ่งหนึ่งสองห้าหนึ่งหนึ่งขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืน สำหรับพุธกลางคืนเรื่องงานโปรเจกต์งานดีควบคุมทั้งงานบริวารกิจการได้เป็นอย่างดีมีบริวารคนในครอบครัวให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันพุธกลางคืนเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องจ๋าอบอุ่นขึ้นลงตัวขึ้นในส่วนของครอบครัว และก็อาจจะเดินทางนะคะพี่น้องนะทำกิจทำการประสานงานติดต่อนะคะในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของสินค้าในเรื่องงานการแล้วก็พักผ่อนไปด้วยในตัวนะคะบางท่านก็จะเริ่มงานใหม่ก็ได้นะคะพี่น้องคะนะเริ่มงานใหม่ๆแล้วก็ดีด้วย เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ค่ะขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีประคับประคองนะคะอ่า ค่อยๆเดินนะคะอย่างระแวดระวังโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ก็จะได้รับคำตอบเป็นไปในทางที่ดีโดยเฉพาะรอในเรื่องของงานอยู่นะคะในวันพรุ่งนี้นี่เยี่ยมเลยนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขสี่หกแล้วก็สี่เจ็ด สี่หก สี่เจ็ดค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนคะเงินเต็มเลยนะพี่น้องวันศุกร์เนี่ยนะคะเงินก้อนโต นะคะ มีเงินเข้าโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดก เจอคู่แท้ เจอกัลยาณมิตรที่ดี ได้อะไรแบบเบิ้ลๆ เงินมาเต็ม เงินรัวๆนะคะ ถึงแม้จะมีรายจ่ายแต่ก็มีเงินเข้าตลอดค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์วันศุกร์นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือตำแหน่งงานและเป็นไปในทางที่ดีทุกเรื่องนะ ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหน เกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขหนึ่งศูนย์ สองสี่ หนึ่งศูนย์ สองสี่ค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนคะ อืม ติดกับติดดาบ รับดาบแทนผู้อื่น รับภาระงานแทนผู้อื่น ระมัดระวังนิดนึงค่ะ แล้วก็อาจจะเดินทางนะคะ เดินทางไกล มีแผน มีแปลน ที่จะเดินทางถึงต่างประเทศได้ด้วย และก็มีความกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ ต้องใช้เงิน ฝืดเงิน ประมาณนี้ มีภาระที่จะต้องชำระนี่ ก็อย่าไปจิตตกกับมันค่ะ หมดหาใหม่ แล้วก็สำหรับบางท่านก็ยังคงทำงานหนักๆลุยๆนะคะ ยังคงรับผิดชอบงานนะคะ แล้วก็ก้มทำอยู่คนเดียว อย่างนี้คือพี่น้องวันเสาร์ พี่น้องวันเสาร์ค่ะ ลุยค่ะ อย่าได้กลัวนะคะ พี่น้องนะ ชนะแน่นอนสำเร็จด้วยนะคะ เลขนำโชคมาจากไหน เกี่ยวข้องกับพาหนะของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขห้าเจ็ดและก็หนึ่งศูนย์ ห้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ขอให้เฮงๆ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิด กินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ